ดึกดึกดื่นดื่นนะคะสองสีพี่น้องก็ยังไม่นอนค่ะทั้งพี่ซูแล้วก็ลิซ่านะคะ <laughs> เมื่อคืนนี้ค่ะพี่ซูค่ะมาอัปเดตลงใน IG Story นะคะเมื่อราวๆประมาณ 13 ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะก็ต้องบอกว่ามันดึกมากแล้วนะคะที่เกาหลีค่ะห่างจากไทยประมาณ 2 ชั่วโมงนะเวลานั้นน่าจะประมาณตี 3ที่เกาหลีแล้วนะตี 2ตี 3นะคะสองสาวเนี่ยยังอยู่ที่สตูดิโออยู่เลยนะคะก็คาดว่าค่ะพวกเธอก็คงจะกำลังขมักเขม้นนะคะที่จะทำผลงานนะคะออกมาให้กับเรานะคะได้ดูค่ะเพราะว่าหลังจากที่ประกาศ comeback นะคะก็มีข่าวว่าพวกเธอก็จะเตรียมตัวนะคะถ่าย MV ด้วยนะแล้วก็เมื่อช่วงเช้านี้นะคะน้องลิซ่าเองค่ะก็เพิ่งจะมาโพสต์ภาพนี้นะคะลงใน IG ของเธออีกด้วยค่ะแถมมีการ บอกด้วยนะคะว่าภาพนี้ค่ะเป็นการถ่ายรูปนะคะผ่านทาง Makeup Artist นะคะก็คือคุณแหม่งนั่นเองค่ะแอดก็เลยเดาว่านะเมื่อคืนก็คงจะทำงานหนักแล้วก็คงจะมีการแชะภาพนะคะแล้วก็น้องลิซ่าก็เอามาโพสต์ให้ดูอาจจะแบบบอกไกลๆว่ากำลังทำงานอยู่อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ แต่นอกเหนือจากนั้นนะคะมีใครทันเห็นหรือเปล่ารู้สึกว่าน้องลิซ่านะคะจะมีการแท็กหาเจนนี่ด้วยนะในรูปรูปนี้ค่ะแต่สุดท้ายเนี่ยเธอก็ลบแท็กออกไปนะคะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอาจจะแบบว่ามือลั่นหรือเปล่าหรือต้องการจะสื่ออะไรไหม อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ <laughs> เอาเป็นว่า ก็สรุปว่าน้องนะคะมาโพสต์ภาพนะคะให้เห็นค่ะว่าน่าจะกำลังทำงานอยู่นะแล้วก็พี่ซูเองนะคะก็คงจะคิดถึงบลิงค์ค่ะเพราะว่าในแคปชั่นที่เธอโพสต์ลงใน IG Story นะคะเธอก็บอกว่าบลิงบลิงอะไรอย่างเงี้ยให้บลิงมาดูนะคะว่าพวกเธอก็ทำงานอยู่นะดึกๆดื่นๆเนี่ยก็ให้เห็นนะคะว่าเธออยู่ที่สตูดิโอนะคะกับน้องลิซ่าค่ะก็มาอัปเดตนะคะข่าวสารค่ะก็ <laughs> เป็นโมเมนต์ที่น่ารักของพวกเธอนะคะเลยเอามาฝากค่ะก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า